นะครับแล้วก็ มุมซึ่งอย่างมันมีมุมสองมุมนะมุมของ torque กับมุมของสนามแม่เหล็กอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราต้องการวัดปริมาณ torque กันตรงๆเลยเนี่ยเราก็จะใช้ torque meter นะครับไอตัวดำๆเล็กๆที่อยู่ตรงนั้นนะอยู่ในห้องแลบเราก็จะมีเจ้าตัว torque meter เวลาเรา test เช่นเรา test induction motor ในภาพนั้นนะ test induction เราก็ขับเอา induction motor ขับไปแล้วก็ทางด้านอีกด้านอีกฝั่งหนึ่งเราก็มาต่อ load นะเอา generator มาต่อก็เพื่อจะได้ปรับ load เพื่อจะได้ดู characteristic ของ machine ในขณะแต่ว่าจริงๆวิธีการหามีเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี้ก็คือภาพของการมองไปทางด้านของ เรื่องของ output นะครับของ machine นะครับคราวนี้เรามาดูเลยคราวนี้เราก็เริ่มค่อยๆทยอยเข้าไปสู่เรื่องของทฤษฎี machine นะครับคราวนี้ภาพอันนี้เนี่ยนะครับการแปลงกำลังกลให้เป็นกำลังไฟฟ้านะครับไอ้ตัวนี้คือ generator เพราะฉะนั้นกำลังที่เราป้อนเข้าคืออะไรก็คือ หมุนนะครับหมุนตัว generator นะอันนั้น input นะ input power เข้าไปแล้วก็ได้ output power ออกมานะครับตัว machine ตัวนี้เป็นเป็น machine ที่ พอ เป็น permanent magnet synchronous generator นะครับอันนี้ อาจารย์ร่วมกับทางด้านบริษัทนะครับแล้วก็ทำไอ้ตัวนี้ขึ้นมานะเป็นตามจริงเป็น surface magnet ก็คือเป็นแม่เหล็กที่แปะอยู่ที่ผิวแต่ว่าแม่เหล็กตัวนี้ก็ดีหน่อยนึง ขนาดตัวนี้จะเห็นว่า ตัว generator ตัวนี้ขนาด แปดกิโลวัตต์ถามว่าที่ปั่นอยู่นั้นที่นักศึกษาเขาปั่นอยู่นั้นน่ะ อันนี้เอาเอาไปแสดงงานนะนักศึกษาท่านอื่นเข้ามาหมุนเล่นกันนะครับเอาเอาไปให้เล่นกันครับ ก็หมุนไปเนี่ยถามว่าเขาปั่นออกมานี่แปดกิโลวัตต์หรือเปล่าบอกไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับ load ครับตอนนี้นี่จะเห็นว่า load หลอดไฟไอ้สปอตไลท์ตัวนั้นเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นก็เก้าหลอดก็สี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับก็โดยปกติแล้วยังไม่มีใครปั่นได้เกินหนึ่งนาทีครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า กำลังของมนุษย์เนี่ยเมื่อเทียบกับ ของเครื่องจักรแล้วน้อยมากเพราะฉะนั้นแต่ว่าก็แน่นอนครับคือถ้าเกิดว่าเราก็ควรจะใช้พลังงานเท่าที่จำเป็นแต่ว่าตามจริงในเทรนด์ที่มาพูดวันนี้เนี่ยกำลังจะมาพูดคำว่า เราจำเป็นต้องใช้เครื่องจักร แทนกำลังมนุษย์นะครับแล้วก็เนื่องจากว่าถ้าพูดในทางด้านของธุรกิจและพูดของทางด้านผู้ที่รับผิดชอบทางด้านงานทางด้านวิศวกรรมแล้วเนี่ยเราก็ต้องการที่จะทำยังไงให้ ทางด้านธุรกิจเนี่ยมันมันสามารถที่จะแข่งขันได้อีกข้อหนึ่งก็คือ คุณภาพชีวิต ของ ของ ประชาชนหรือ ประชากรประชาชนของประเทศเนี่ยก็สามารถมีการใช้ชีวิตที่สบายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเช่นยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเราไม่มีมอเตอร์ไปช่วยปั๊มน้ำก็เหมือนอย่างที่เราเห็นใน ข่าวอะไรกันอยู่เราก็จะเห็นภาพว่าถ้าเราไปมองย้อนในบางประเทศที่เขายากจนเขาก็ต้องไปหิ้วน้ำอยู่เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าชีวิตทั้งชีวิตก็ใช้เวลาวุ่นวายอยู่กับการแค่พื้นฐานอะไรบางส่วนเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ว่าแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยอะไรที่มากมายนะครับ อันนี้ต่อไปนะครับอาจารย์ก็ ตรงตรงส่วนทางด้านของตัว Machine เนี่ยเราก็เลยต้องมีภาพตัวนี้ออกมาซึ่งเป็นไดอะแกรมที่ให้เห็นว่า Electrical Machine เนี่ยมันเมื่อมันเป็นมอเตอร์เนี่ยก็คือ Input ก็คือเราป้อนเข้าด้วยทางด้านไฟฟ้า และ Output ที่เราได้ออกมาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านกล ตรงนี้ใจเย็นๆดูนิดนึง นะครับว่าถ้า Input เราก็มีสองแบบใช่ไหมครับเป็น ดี ซี กับที่เป็น เอ ซี ถามตัวเราเองว่าเราวัดปริมาณได้ไหม วัดปริมาณ output ได้ไหม แน่นอนส่วนใหญ่ input เนี่ยเราจะวัดได้แต่ output เราไปวัดไม่ได้เพราะว่าโดยทั่วไปมอเตอร์เราไปขับโหลดเราก็ไม่ได้เอา torque meter ไปต่อว่า torque meter ตัวก็แพงเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้จักประเมิน เป็นเรื่องสำคัญนะครับไปนี้ก็ถ้าถามผมว่าสุดท้ายแล้วเรามองได้หมดไหมบอกมองได้ครับถ้าเกิดเข้าใจ machine ที่ดีเราจะรู้ว่า output torque นี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ หรือหรือว่า output power เนี่ยมีค่าอยู่เท่าไหร่ครับ คราวนี้ว่าไปดูอีกบล็อกหนึ่งก็คือทางด้านเมื่อเป็น generator generator คือ electrical machine ที่ทำหน้าที่แปลงพลังงานกล ให้ input นะครับก็คือกำลังทางกล นะครับกำลังทางกลที่ว่าเนี่ยก็คือมี torque กับ torque คูณกับโอเมก้านะครับมีแรงบิดไปช่วยให้มันหมุนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็แปลงพลังงานออกมาเป็น หรือออกมาเป็น พลังงานไฟฟ้าซึ่งหน่วยที่เราวัดอยู่เนี่ยพลังงานกับกำลังก็คือ พลังงานก็คือตัว energy กำลังก็คือ energy ต่อเวลานะครับเช่น energy เราหน่วยเป็นจูล ถ้ากำลังเราหน่วยเป็นวัตต์วัตต์ก็คือจูล per sec นะครับ คราวนี้ ผมจะค่อยๆใส่คือยังไงก็ตามนะครับ ที่พูดมาข้างต้นเลยเนี่ยเป็นการพูดถึง basic นะครับเพื่อให้มองเห็นว่าถ้าเป็น ดี ซี Machine Output ก็ออกมาเป็น ดี ซี ถ้าเป็น เอ ซี output ก็เป็น เอ ซี แต่บางครั้งเราอาจจะงงๆก็ได้เพราะ output มันออกมาเป็น เอ ซี เราก็ไปผ่าน bridge rectify ใช่ไหมครับ เข้า bridge rectify มันก็กลายมาเป็น ดี ซี ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกให้เห็นว่าตอนนี้เราพูดอยู่ใน part ไหน แต่นอกเหนือสิ่งอื่นใด นะครับ Input ต้องมากกว่า Output นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ต้องระวังนะครับวิศวกรโดยทั่วไปเลยเนี่ยจนบัดนี้นะครับผมเองผมก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นวิศวกรที่จะแข็งทื่อไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ในปัจจุบันนี้จนจนมาถึงปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่เคยทดสอบและเห็นอะไรที่มี output มากกว่า input นะครับมีแต่ input มากกว่า output เพราะว่าเนื่องจากว่าเวลา machine ทำงานไม่ว่ามอเตอร์หรือ generator เราจับที่ตัว machine แล้วมันร้อน หรือว่าเวลาผมหมุนมัน ผมต้องใช้แรงหมุนไปเพราะว่ามันมี friction มันมี loss แกนเหล็กมี core loss มีเส้นลวดมี copper loss เพราะฉะนั้นผมยังไงก็ตามผมเชื่อว่าใน machine ที่ผมทำอยู่ถึงแม้ผมพยายามจะบอกว่ามันเป็น high efficiency motor high efficiency gen แต่ยังไงมันก็มี loss เพราะฉะนั้น input ต้อง มากกว่า output นะครับเพราะฉะนั้นในตรงข้อนี้ เพราะฉะนั้นพอพ้นจากตรงนี้ไปนะครับคราวนี้เราก็มาเข้า เรื่องพอได้ไหมครับจากพ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ย ก่อนที่ไปเข้าหลักการทำงานต้องต้อง มองไปที่ ผู้ฟังนะครับซึ่งเป็นเพื่อนตอนนี้ผมก็เรียกว่าเป็น เพื่อนทางด้านวิชาชีพทางด้านวิศวกรรมด้วยกันเนี่ยก็มองว่า เราพอทวนทวนพอได้นะครับว่า ทางด้านไฟฟ้าเราวัดได้นะ เราทำงานอยู่ ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์วัดเลยต้องพยายามขวนขวายแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะพัฒนาในการที่เราทำงานเนี่ยเราไม่สามารถรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงเราไม่รู้ถึงตำแหน่ง ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ตรงไหนตอนนี้ยังเพื่อให้ให้วัดเป็นก่อนนะครับเดี๋ยวพอ พอเข้าไปถึงหลักการแล้ว ทุกท่านก็จะรู้เลยโอ้จริงด้วยถ้าเกิดผมมีเครื่องมือวัดหรือผมจะได้ทำอะไรสักหน่อยหนึ่งนะครับซึ่งโลกวันนี้พวกอุปกรณ์พวกนี้มัน มัน ราคามันถูก มันถูกลงเยอะ แล้วก็พยายามจะบอกว่า เราไม่จำเป็นหรอกตามจริงเครื่องมือวัดที่ดีเนี่ยเหมือนที่ผมโชว์เมื่อกี้เนี่ยเป็นเครื่องมือวัดที่ดี นะครับแต่ว่าโอเคในห้องแลบที่เราต้องการตัดสินใจในบางอย่างแต่ถ้าเกิดการเรียนรู้เพื่อจะการ control อะไรเพราะฉะนั้นเครื่องมือวัดเราอาจจะพอที่จะพอ accuracy อาจจะไม่ถึงกับดีมากแต่มันก็ยังพอทำให้เราดีกว่าเราไม่รู้อะไร ครับเพราะฉะนั้นก็คราวนี้เราก็มาเริ่มเข้าเรื่องของ ตัวหลักการทำงานของเครื่องจักรกลไฟฟ้านะครับ เครื่องจักรกลไฟฟ้าที่ผมพูดเนี่ยอันนี้เน้นเติมคำว่าแบบหมุนนะครับ rotating นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว machine เนี่ย เวลาเราสอนในสถาบันการศึกษาเนี่ย machine เนี่ยเรารวม transformer เรียกว่าเป็น machine ด้วยนะครับเป็นตัวที่ทำหน้าที่ step up step down แล้วก็ machine บางตัวเนี่ยเราเป็น linear machine นะครับในส่วน linear machine ก็ แต่ว่าก็โอเคนะบางส่วนก็เหมือนบางส่วนก็ไม่เหมือนเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมว่า classify กลุ่มลงไปเลยว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยผมพูดเรื่อง machine แบบหมุนนะครับคราวนี้ machine แบบหมุนเนี่ยที่เราจะพูดถึงอยู่เนี่ยเรามี machine หลักๆสองแบบคือ ดี ซี machine นะครับ แต่คุ้นๆกับ ดี ซี machine ไหม ดี ซี machine ก็คือ machine ที่มี ซี่ commutator กับแปรงถ่านนะครับทำหน้าที่ถ้าเป็นมอเตอร์ก็จัดเรียงกระแส